Podcast Coach A Easy Money รีวิวหนังสือพ่อไม่รวยก็รวยได้ เคล็ดลับ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่จะพลิกชีวิตคนธรรมดา บ้านไม่รวยให้เป็นมหาเศรษฐี ด้วยสมองและสองมือของเราเอง ไบรอัน เทซี่ ผู้เขียน Eat That Frog กินกบตัวนั้นซะ เคล็ดลับความสำเร็จ แปด จ่ายเงินให้ตัวเองก่อน เงินส่วนหนึ่งที่คุณหามาได้นั้น เป็นส่วนของคุณที่ต้องเก็บไว้ และถ้าคุณเก็บเงินไว้ไม่อยู่ ก็แปลว่าในตัวคุณไม่มีเมล็ดพันธุ์แห่งความยิ่งใหญ่ ดับเบิลยู Keyman Stone จงตั้งปณิธานตั้งแต่วันนี้ว่าคุณจะเริ่มเก็บเงินอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่คุณได้รับตลอดชีวิตการทำงาน เพื่อนำมาลงทุน แต่ละครั้งคุณได้รับค่าตอบแทนให้แบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ แรกมาเก็บไว้ในบัญชีออมทรัพย์พิเศษ ความจริงแล้วถ้าคุณเก็บเงินแค่เดือนละ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ตลอดชีวิตการทำงานของคุณ แล้วนำเงินจำนวนนี้ไปลงทุนในกองทุนรวมโดยทั่วไปมีการเติบโตปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ พอถึงตอนเกษียณอายุคุณจะมีเงินมากกว่า หนึ่งล้านดอลลาร์ นั่นหมายความว่าไม่ว่าใครก็ตาม แม้กระทั่งคนที่มีรายได้เท่ากับค่าแรงขั้นต่ำ สามารถกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านจากเงินที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ถ้าหากพวกเขาเริ่มต้นเก็บเงินตั้งแต่อายุยังน้อย และอดทน อดทนเก็บหอมรอมริบได้นานพอ อย่างไรก็ตามการสร้างนิสัยให้รู้จักเก็บออมและนำเงินไปลงทุนตลอดชีวิตนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องอาศัยความตั้งใจแน่วแน่และความมุ่งมั่นอย่างมหาศาล คุณจึงจำเป็นต้องกำหนดให้มันเป็นเป้าหมาย เขียนลงกระดาษ วางแผนและทุ่มเทให้กับมันตลอดเวลา และทันทีที่การฝึกฝนเริ่มเข้าที่เข้าทางและเป็นไปโดยอัตโนมัติความสำเร็จทางการเงินจะไม่มีทางหลุดมือคุณไปอย่างแน่นอน ฝึกตัวเองให้เป็นคนมัธยัสถ์ในทุกๆเรื่อง ระมัดระวังการใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ และคิดก่อนใช้จ่ายทุกครั้ง ยืดเวลาการตัดสินใจที่ใช้จ่ายในเรื่องสำคัญออกไปอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ หรือถ้าให้ดีกว่าก็สักหนึ่งเดือน ยิ่งคุณเลื่อนการตัดสินใจออกไปนานเท่าไหร่ คุณจะยิ่งตัดสินใจให้ดีขึ้นเท่านั้น แถมคุณยังจะซื้อได้ในราคาถูกลงด้วย เหตุผลหลักข้อหนึ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ยากจนเมื่อถึงวัยเกษียณก็คือ การใช้จ่ายโดยไม่ยั้งคิด พวกเขาเห็นของที่ชอบก็รีบซื้อทันที โดยแทบไม่เปิดโอกาสให้สมองได้ประมวลผลเลย พวกเขากลายเป็นเหยื่อของกฎพาร์กินสัน ที่ระบุว่ารายจ่ายจะเพิ่มขึ้นให้ทัดเทียมกับรายได้ ความหมายก็คือ ไม่ว่าคุณจะมีรายได้มากแค่ไหน คุณมีแนวโน้มใช้เงินนั้นไปจนหมด หรืออาจจะใช้เกินกว่าไปอีกเล็กน้อยด้วย ด้วยเหตุนี้คุณจะไม่มีวันก้าวไปข้างหน้า ไม่มีวันปลดเปลื้องหนี้สินได้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องตกเป็นเหยื่อของกฎพาร์กินสันเลย เพราะถ้าคุณไม่สามารถออมเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ก็ให้เริ่มต้นเก็บออมแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในบัญชีพิเศษเพื่อการออมทรัพย์และการลงทุน โดยให้แบ่งเงินที่จะเก็บออมออกมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือน ถ้าทำก่อนที่จะนำเงินไปชำระหนี้ได้ก็ยิ่งดี แล้วใช้ชีวิตด้วยเงินอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ เมื่อคุณรู้สึกสบายใจกับการจ่ายเงิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ให้เพิ่มออมเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ จากนั้นเพิ่มเป็น สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ ภายใน หนึ่ง ปีคุณจะเก็บออมอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจมากถึง สิบห้า หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ โดยยังใช้ชีวิตด้วยเงินที่เหลืออยู่อย่างสบายๆ ในขณะเดียวกันเงินในบัญชีพิเศษเพื่อการออมทรัพย์ และการลงทุนของคุณก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย คุณจะเริ่มใช้จ่ายเงินอย่างระมัดระวังมากขึ้น และค่อยๆทยอยใช้หนี้จนหมด ภายใน หนึ่งหรือสอง ปี ชีวิตทางการเงินของคุณจะอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณทั้งหมด และคุณจะเริ่มเดินหน้าไปสู่การเป็นเศรษฐีที่สร้างฐานะขึ้นมาด้วยตัวเอง กระบวนการนี้ใช้ได้ผลกับทุกคนที่ลองทำ ลองดู พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองเลยค่ะ แบบฝึกหัด เปิดบัญชีพิเศษเพื่อการออมเงินตั้งแต่วันนี้ ให้เริ่มต้นฝากเงินไว้ในบัญชีนี้ โดยไม่ต้องสนใจว่าเป็นเงินมากน้อยแค่ไหนก็ตาม จากนั้นจึงค่อยมองหาหนทางที่จะเพิ่มเงินในบัญชีนี้ทุกครั้งที่มีโอกาส เริ่มต้นศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทอง เพื่อให้เข้าใจว่าการทำให้เงินที่มีอยู่งอกเงยขึ้นได้อย่างไร อ่านหนังสือหรือนิตยสารที่เขียนโดยผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้ จงอย่าหยุดออมเงิน เรียนรู้และเติบโต จนกว่าคุณจะได้รับอิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริงค่ะ เอเริ่มลองฝึกมาได้ประมาณปี ปีกว่าแล้วนะคะ ในเรื่องของการเก็บเงินออมเงิน ไม่ว่าจะมีเท่าไหร่ มีรายได้เข้ามาเท่าไหร่ เอก็จะเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ถ้าสมมุติว่าเงินเข้ามา ห้าพัน เอก็จะเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าร้อย บาท เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราได้มา หนึ่งหมื่น เราก็เก็บ หนึ่งพัน ค่ะ สะสมมาเรื่อยๆ จนกระทั่งพอปลายเดือน เรามาดูว่ารายได้ของเราเท่าไหร่ เพราะเนื่องจากว่าไอ้ทำเป็นฟรีแลนซ์นะคะ ก็จะได้เงินไม่แน่นอน ไม่ได้เงินเป็นเงินเดือน เราก็จะมารวบรวมค่ะ สมมติว่ารายได้ของเดือนนี้อยู่ที่ ห้าหมื่น บาท ห้าหมื่น บาทเท่ากับเอกก็จะมีเงินลงทุน ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทเราก็เอาไปลงทุน ก็อาจจะเอาไปแตกย่อย ออมทองบ้าง ออมหุ้นบ้าง หรือเอาไป ลงทุนให้เงินมันงอกเงยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะลงทุนอะไรก็ตาม เราก็จะต้องศึกษาก่อนนะคะ ว่า กองทุนเป็นอย่างไร หุ้นตัวนี้เป็นอย่างไร ออมเงิน ดี ซี เอ เป็นอย่างไร ออมทองที่ไหนดี ศึกษาก่อนค่ะ ศึกษาก่อนที่เราจะลงทุนทุกครั้ง เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ดังนั้นทุกๆครั้ง เราจะต้องเรียนรู้ก่อน คุณปู่บัฟเฟตต์เองนะคะ ก็ ลงทุนในส่วนที่ตัวเองรู้ค่ะ ถ้าตัวเองไม่รู้ เขาจะไม่ลงทุนเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ให้เราลงทุน ให้เราออมเงิน ให้กับตัวเองก่อน เมื่อมีรายได้เข้ามา จะเป็นการฝึกนิสัยของตัวเราเองด้วยนะคะ ทำให้เรามีนิสัย มีวินัยในเรื่องของการเก็บเงิน ออมเงิน การออมเงินอย่างเดียวอาจจะไม่ทำให้คุณเป็นมหาเศรษฐีได้ เป็นเศรษฐีได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือเราสร้างนิสัยเรื่องของการออมเงิน เพื่อทำให้เงินต่อยอดเอาไปลงทุน และทำให้เงินงอกเงยขึ้นมาได้ และนี่คือแนวคิดของเศรษฐีค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของโค้ชเอเองนะคะ ก็จะเอาแนวคิดดีๆ บทความดีๆ อัปเดตในเรื่องของการเงิน รีวิวหนังสือเรื่องของการเงิน รีวิวหนังสือแนวความคิดของคนที่ประสบความสำเร็จของคนที่มั่งคั่งและร่ำรวยจะเอามาฝากกันในทุกๆวันนะคะ ในช่องของโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ชเอ Easy Money